Give me 4 seconds and a clear signal.
สัญญาณ Wi-Fi ที่แรงพอช่วยให้เอเดนเพียสหนุ่มผู้เปี่ยมความสามารถด้านไอทีเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของอาชญากรในเวลาเพียง 4 วินาทีนำไปสู่การกวาดล้างธุรกิจค้ามนุษย์ที่ถูกปกปิดมานาน คือเรื่องราวที่อยู่ใน Watch Dogs เกมล่าสุดของค่าย Ubisoft ที่เปิดตัวในงาน Electronic Entertainment Expo เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งเนื้อหาการใช้เทคโนโลยีเจาะเข้าไปสู่ข้อมูลส่วนตัว ด้วยเหตุผลด้านการรักษาความปลอดภัย เปิดตัวช่วงเดียวกับการเปิดโปงโปรแกรมสอดแนมข้อมูลทางโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตชาวสหรัฐ หรือ PRISM โดยรัฐบาล ด้วยข้ออ้างเพื่อป้องกันการโจมตีจากผู้ก่อการร้าย
Initially, Ubisoft gave us a mandate to create a new brand, which is, well, pretty
โดมินิก เกย์ ผู้บริหาร ของ Ubisoft อด รู้สึกแปลกใจไม่ได้ที่เกมนี้
To the privacy of everybody
ออกมาพร้อมกับการเปิดโปงการสอดแนม
and control everything around you.
ข้อมูล ของทางการสหรัฐ เนื่องจากเนื้อหาใน เกมพัฒนา
Today, we want to give you a little taste of what it's like.
ตั้งแต่ 5 ปีก่อน โดยเกม Action Adventure ในรูปแบบ
Everything you're about to see is just another day in the city.
Open World นี้เดินเรื่องในเมืองที่อุปกรณ์สื่อสาร
Hi,
ทั้งหมดถูกควบคุมโดย CTOS หน่วยงานของรัฐบาลที่รวบรวมข้อมูลของประชาชนเพื่อจุดประสงค์บางอย่าง
this is Jonathan Morin, Creative Director on Watch Dogs.
โดยผู้เล่นสามารถแฮ็ก
All the information you're going to get will be useful to
ข้อมูลของ CTOS ได้และนำข้อมูลไปใช้ทำอะไรก็ได้ ตั้งแต่ขโมยเงินจากตู้ ATM จนถึง
thing into people's lives.
คำนวณโอกาสการเกิด คดีอาชญากรรม
What's cool about it?
ซึ่งผู้เล่นสามารถเข้าไปหยุดยั้งอาชญากรได้ ความสามารถในการแทรกแซงการสื่อสารของรัฐทำให้ผู้เล่นรอดการจับกุมของทางการได้หลายวิธี ตั้งแต่การสั่งให้ที่กั้นถนนขวางรถตำรวจ หรือบังคับให้รถไฟฟ้าจอดกระทันหันระหว่างหลบหนี ในงาน Electronic Entertainment Expo ปีนี้ยังมีเกมอื่น ๆ ที่เนื้อหาเชื่อมโยงกับเหตุการณ์จริง ทั้ง Tom Clancy's The Division ที่นำแผนรับมือการจู่โจมโดย
A plan to cope with a real dark winter.
อาวุธชีวภาพของสหรัฐสมัยรัฐบาลนายจอร์จ
It is known as Directive 50.
W. บุชมาดัดแปลงเป็นเนื้อหาการต่อสู้กับผู้ก่อการร้ายที่แพร่เชื้อไวรัสทำให้สหรัฐต้องล่มสลายภายใน 5 วัน หรือ Infamous Second Son ที่ฮีโร่ของเรื่องมุ่งทำลายอุปกรณ์ และสายสืบที่ล้วงความลับสาธารณชน ที่ตั้งโดยองค์กรลับของรัฐบาล ซึ่งมีจุดประสงค์ควบคุมการขยายตัวของประชากรซูเปอร์ฮีโร่ โดยไบรอันเปรมมิงผู้อยู่เบื้องหลัง Infamous Second Son กล่าวว่า ผู้พัฒนาเกมนี้ต้องการตั้งคำถามต่อมวลชนว่า เพื่อความมั่นคงของชาติแล้ว ผู้คนต้องยอมเสียสละความเป็นส่วนตัวมากแค่ไหน
You are not in control.